สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องลีฟรถมือ 2 ครับ วันนี้พามาชม Toyota Revo 2.4 High Prerunner คันนี้ครับ สีรถนะเป็นสีน้ำเงิน สีใหม่สีพิเศษเลยนะครับ สีที่ Toyota ไม่เคยทำใส่ Revo มาก่อนนะครับคันนี้มันจะออกเป็นน้ำเงินเข้มๆนะครับ เหมือนจะเป็นสีดำนะ ถ้ามองแบบบางมุมนะ อาจจะเหมือนสีดำนะครับ แต่เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ บางมุมมองมันจะเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีพิเศษนะครับ คันนี้สภาพสวยมากครับ อยากรีวิวให้ชมกันนะครับ เผื่อใครกำลังหาอยู่นะครับ ราคานะครับ เอาไปเลย 689,000 บาทนะครับ ป้ายแดงล้านนะคันนี้ ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 1,070,000 บาทนะครับ คันนี้มือ 2 689,000 นะครับ รถปี 2022 จดทะเบียนปี 2023 นะครับ ใช้งานมาแค่ 60,000 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์หลักหมื่นปีใหม่ๆนะครับ ไมล์น้อยๆ ใครสนใจอยู่ดูให้จบนะครับ อย่าพลาดเลยนะ Toyota Revo นะครับ รถคันนี้เพิ่งจะแรกเข้านะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ สีสันภายนอกนะครับ มีนิดหน่อยนะ เป็นรอยขูดขีนะครับ รอยขูด รอยถูมา มีนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเก็บงานให้หมดนะครับ เนี่ยถุงซุ้มล้อนะครับ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ รถมือสองนะครับ ผ่านการใช้งานมา มีบ้างครับ อุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้เข้าแรงไปถึงโครงสร้างหลักของตัวรถนะครับ ไม่ถึงตัวบอดี้รถนะ แค่ชิ้นส่วนตรงนี้นะ ตัวคิ้วล้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่จะต้องเก็บงานนะครับสำหรับภายนอก นะ เดี๋ยวเก็บงานอีกทีสวยนะครับ หาที่ติไม่เจอแน่นอนนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นไฟแบบ Full LED ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัวไฟต่ำไฟสูง และไฟตัดหมอกนะครับ โคมไฟสวยใสไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไม่มีละอองน้ำฝังอยู่ข้างในนะ Daytime Running Light สีขาวเส้นนี้นะฮะสวยๆนะครับ ไฟตัดหมอกก็ LED เหมือนกันนะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ เรียกว่าหน้าหมูป่านะหน้านี้นะครับ เป็น Prerunner ทรงยกสูงหล่อๆเลยนะครับนี่ ground clearance นะครับ โอ้โห นะยกพื้นมาสูงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับล้อแม็กขอบ 17 นะ เป็น two-tone ปัดเงาด้วยนะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับเฮ้ยแม็กขอบ 18 เลยนะ แม็กใหญ่เลยนะครับ แม็กขอบ 18 two-tone ปัดเงานะครับ ลายเป็นตัว Y ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับอ่ะบางคนก็ชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ ยางปี 23 นะครับ ใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ แล้วเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะครับ Bridgestone เนี่ยยางทนอยู่แล้วนะครับ ใช้ได้ยาวหลายปีนะฮะ ไฟหน้าแท้เดิมนะครับ ไม่สแตนลีย์ก็ไทโกอิโตะนี่แหละนะครับ มีอยู่ 2 ยี่ห้อนี้แหละที่โตโยต้าใช้ เป็น part เดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะครับ ภายในสภาพเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลย นะฮะ ภายในครับคุมโทนสีดำนะครับเบาะหนังสีดำแผงประตูดำคอนโซลหน้าดำหมดเลยนะครับดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับฝ้าเพดานนะครับสีครีมๆขาวๆนะครับไม่มีรอยยันรอยเจิมเลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ นี่สภาพแบบนี้นะแผงประตูนะครับสวยใสไม่มีริ้วรอยนะครับ รถเพิ่งจะใช้มาแค่3ปีเท่านั้นนะครับอ่ะใช้จริงๆ2ปีด้วยรถผลิตปี22นะ ผลิตปี22จดทะเบียนปี23นะครับปีนี้25ใช้งานมา2ปีวิ่งไปแค่ 60,000 โลนะครับรถยังไม่ช้ำนะใครกำลังหาอยู่นะครับแล้วสภาพเดิมสนิทนะครับทั้งตัวถังเครื่องยนต์นะครับทุกอย่างนะครับช่วงล่างสภาพเดิมหมดเลยนะครับเดิมสนิทตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบ Super Flex Suspension ด้วยนะครับนี่ เป็นตัวโช้คนิ่มนะครับ โช้คด้านหลังเนี่ยเป็น Profender นะเดี๋ยวผมให้ดู ตัวโช้คนะครับเป็น Profender นะครับตัวนี้นะครับจากโรงงานเลย ปรับความนุ่มความแข็งได้นะครับตัวนี้ มีที่ปรับให้นะครับ มันจะไม่เหมือนรถยกสูงแต่ก่อนนะ ที่ท้ายมันจะดีดๆหน่อยนะครับแต่อันนี้ท้ายจะนิ่มนะครับนุ่มนวล นะมาดูภายในกันต่อครับเบาะหนังไม่มีช้ำครับฟองน้ำแน่นๆหนังไม่มีขาดนะครับตะเข็บเดินได้นี่สวยๆเนียนๆนะครับไม่มีหลุดลุ่ย นะครับ มาดูรถตัวจริงมาได้เลยนะครับที่เสรีไทยนะครับมินบุรีกรุงเทพครับ ตัวกระจกนะครับแท้เดิมโตโยต้าทุกบานนะครับขึ้นลงไฟฟ้าและเป็นออโต้ทุกบานเลยนะครับเป็นออโต้คือ one touch นะครับสัมผัสทีเดียวนะจะขึ้นจะลงสัมผัสทีเดียวเท่านั้นนะครับออโต้ทั้งขึ้นและลงนะครับตัวรองแขนรองตรงนี้นะครับรองข้อศอกบุนุ่มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงกลางนะครับอ่ะตรงนี้ นะครับที่วางแขนวางแก้วนะครับ ล็อกเป็นแนวตรงไว้ให้ด้วยนะครับ ไม่ห้อยลงนะครับ เครื่องยนต์ 2004 นะตัวนี้ รถใช้งาน 60,000 โลนะครับราคา 689,000 บาทเท่านั้นนะครับดูสภาพคอนโซลด้านหน้าครับ นี่ฮะสภาพสวยอย่างนี้นะครับ ไม่มีรอยช้ำเลยนะครับ สมกับรถที่ใช้งานมาแค่ 2 ปีจริงๆนะครับ กล้องหน้านะครับมีมาให้นะครับไม่ได้ติดเองนะนี้มาจากโรงงานเลยนะครับตัวไฮมีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัยเนี่ย multifunction นะครับระบบ cruise control มีนะครับนี่ควบคุมความเร็วนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับควบคุมความเร็วนะครับแบบ ล็อกความเร็วนะครับตัวนี้ควบคุมความเร็วอัตโนมัติจอกลางนะครับเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ตัวแอร์นะครับคีบไม่มีแตกไม่มีหักครับสภาพนะ สวยงามนี่ช่องเก็บแว่นนะครับ ไฟ2แผ่นที่นะครับด้านบนนะมีมาให้ครบ นะครับ บังแดดอันนี้ขาดกระจกนะที่จริงตัวท็อปสุดนะน่าจะให้ได้แล้วนะครับกระจกโตโยต้านะ ขอแซวโตโยต้านิดนึงนะครับ ฝั่งนี้มีให้นะครับกระจกแต่ไม่มีไฟส่องสว่างให้นะ แอบแซวโตโยต้าเขานิดนึงนะนี่ตัวท็อปนะครับตัว high เลยนะครับ ท็อปสุดเลยนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับแต่เบาะฝั่งนั่งด้านซ้ายเนี่ยปรับมืออยู่นะครับ ผมถามว่าตัวท็อปตัวนี้นะถ้าผมจับไปชนกับ Isuzu นะครับ มันต้องชนกับตัว M ใช่ไหม มันต้องชนกับตัว 1.9M แต่ถ้าชนกับตัว 1.9 ZP ZP จะเป็นตัวรองท็อปของ Isuzu นะครับตัวรองท็อปของ D-Max ZP นะถ้าปี 2023 นะราคาจะอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทนะครับราคากลางๆของตลาดรถมือ 2 นะ แต่นี้นะตัวท็อปสุด ของ Revo นะครับตัว High ราคาอยู่ที่ ถ้าผมจับตัวนี้ชนกับ ZP ZP จะอยู่ 700,000 กว่าบาทนะครับ ZP Isuzu D-Max ZP นะ อยู่ที่ 700,000 กว่าบาทแต่ตัวนี้อยู่ 600,000 ปลายๆนะครับ 689,000 นะครับแล้วแต่สาวก Isuzu ก็เล่น Isuzu นะครับคนชอบ Toyota ก็ซื้อ Toyota นะครับ ปีกเบาะตรงนี้มีช้ำนะครับมีช้ำนะฟองน้ำนี่ นะครับ ฟองน้ำไม่แน่นนะครับ ถามว่า ปล่อยแบบนี้ไหมไม่ปล่อยนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานหุ้มหนังให้ใหม่นะครับกลับคืนสู่สภาพเดิมนะ กลับคืนสู่สภาพใหม่ๆนะครับตอนป้ายแดงเป็นยังไงเดี๋ยวทำให้เป็นแบบนั้นเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวรถชงเสร็จแล้วนะครับป้ายแดงอายแน่นอนนะรถปี 23 นะครับคันนี้ นี่ดูแผงประตูนะครับกระจก ปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ ขึ้นลง4บานนะครับไม่มีปัญหาขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับไม่มีเอียดไม่มีอาร์ตนะครับไม่มีติดขัดใดๆทั้งสิ้นนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับใช้งานได้หมด one touch ทุกบานนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดู นะฮะ one touch ทุกบานนะครับกดทีเดียวนะครับกระจกลงเลยนะครับ กดขึ้นทีเดียวนะครับ ดูสภาพด้านหลังนะครับ ที่นั่งแถว2นะครับไม่ต้องห่วงแอร์ทั่วถึงแน่นอนนะครับคลิปแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ฮะ แถว2ไม่ต้องกลัวนะครับที่นั่งด้านหลังนะครับ เย็นทั่วถึงนะครับตะขอแขวนมีมาให้2ข้างนะครับ รับน้ำหนักได้4กิโลกรัมนะครับ ตัวครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ชมกันนะครับ มาแล้วครับหน้าจอ ครับ นี่ครับ Toyota Revo นะครับขึ้นมาแล้วนะครับตัวจอตรงกลางนะครับจะเป็นแบบ TFT นะซ้ายขวาเป็นอนาล็อกนะครับ วัดความเร็ววัดรอบนะวัด อุณหภูมิเครื่องยนต์แล้วก็วัด ปริมาณน้ำมัน นะ ตอนนี้ไฟนะครับเปิดเป็นแบบออโต้อยู่นะครับ ไฟหน้า Full LED นะครับนี่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมให้ดูนี่ก่อน นะฮะ จอกลางนะครับจะให้ดูความชัดของกล้องมองหลังนะครับ นี่ครับกล้องมองหลังแล้วก็กล้อง360องศารอบคัน นะครับตัวกล้องรอบคันตรงนี้ นะฮะแล้วก็กล้องมองหลัง เส้นกะระยะนี่หมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับ ประมาณนี้ เราถือนิ่งๆนะครับผมหมุนพวงมาลัยให้ดูนะครับ พวงมาลัยนี่น้ำหนักกำลังดีนะครับไม่ถึงกับเบามากแล้วก็ไม่หนักมากนะครับ น้ำหนักโอเคเลยกำลังดี นะครับ ตัวแอร์นะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับลองเปิดดูนะครับ แล้วแยกซ้ายขวานะ อุณหภูมิเนี่ย ซ้ายขวาแยกกันนะครับ ลองปรับ เป็น 25 องศาแล้วกันนะครับ ซ้ายขวานะครับ แยกกันด้านหลัง นะครับ เย็นทั่วถึง นะฮะ ลงมาด้านล่างนะครับ มี power outlet 1 ช่องตรงนี้ ครับ USB นะครับ 1 ช่อง ระบบ traction control มีมาให้power outlet เขาให้มาซ้ายขวาเลยนะ Revo เนี่ย ให้มา 2 อันเลยนะครับ ที่วางแก้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางหน้าเกียร์หนึ่งหน้าเกียร์นะครับ 2 ช่อง นะครับ โหมด Eco โหมด Power นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พร้อมโหมดบวกลบ นะครับ โหมดบวกลบก็คือโหมด manual นะครับ สามารถ shift เกียร์เองได้นะครับ อ่ะเข้าเกียร์ P ก่อน Paddle Shift ไม่มีนะครับ ตรงนี้จะเป็น ควบคุมพวกเครื่องเสียงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการปรับหน้าจอเรือนไมล์นะครับ เป็นการเซตหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ปรับตั้งค่า ที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ระบบ Cruise Control นะอยู่ที่ก้านด้านหลังตรงนี้ นะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังนะครับ สภาพหนังสวยนะครับ ไม่มีถลอกลอกล่อน นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ นี่สภาพไม่มีริ้วรอยนะครับ มีรอยเลอะนิดนึง เดี๋ยวเช็ดหน่อยนะครับ ทำความสะอาดนิดนึง นะฮะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ภายในนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน ผมให้ดูไฟด้านหน้าตัวรถนะครับ นี่เป็นไฟ LED นะครับ โปรเจคเตอร์ด้วยนะครับสำหรับไฟสูงไฟต่ำนะ อยู่ในหลอดในโคมโปรเจคเตอร์หมดเลยนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ก็เป็น LED เหมือนกันครับ Daytime Running Light นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็น Full LED หมดเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องยนต์ชมกันนะครับ ตัวนี้นะฝากระโปรงให้โช้คมาเรียบร้อยนะครับนี่ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ พร้อมกับระบบอัดอากาศเทอร์โบนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบเดินนิ่งนะ ตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถอดไมค์ออกก่อน จะได้ยินชัดๆนะครับชัด ตอนนี้ผมถอดไมค์ออกแล้วนะครับ ให้บันทึกเสียงจากตัวโทรศัพท์เลยนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบเดินนิ่งนะครับ รอบไม่มีแกว่งไม่มีสวิงนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ใช้งานมา 60,000 โล รถ2 ปี เป็นสไตล์ของเหลวตามระยะ นี่ครับทำโช้คมาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูที่คันหน้าครับคันหน้าคันเดิมเลยนะครับน็อตไม่เคยถอดนะครับ นี่นะ ครับ ใส่ไม้ก่อนนะครับ เนี่ยสภาพคันหน้าเดิมๆนะครับแก้มซ้ายขวาเดิมๆนะ ไฟนะครับไฟหน้านี่ครับใช้ยี่ห้อโกอิโตะนะครับอันนี้ไฟหน้าข้างซ้ายนะครับ มาดูฝั่งขวาบ้าง นะ ใช้ยี่ห้อโกอิโตะเหมือนกันนะครับ โตโยต้านิยมใช้นะครับสองยี่ห้อนี้โกอิโตะกับสแตนลีย์ครับ รถคันนี้เดิมทั้งคันนะครับฝากระโปรงกันชนนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับไฟหน้าไฟหลังนะครับ บอดี้เดิมๆทั้งคันนะ689,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 นะถ้าฟรีดาวน์ 12,000 7 ปีประมาณนี้นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์ 0623058486 นะครับรับรถไปแล้วนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ระบบไฟระบบแอร์ให้อีก 30 วันนะครับหลังจากรับรถไปนะครับภายใน 30 วันลูกค้าเอาไปทดสอบใช้งานให้เต็มที่เลยนะครับมีปัญหาอะไรกลับมานะครับขออย่างเดียวอย่าไปดัดแปลงสภาพรถนะครับอย่าไปดัดแปลงใช้สภาพเดิมๆนะครับใช้ได้เต็มที่เลยทดสอบวิ่งทางไกลใช้งานหนักได้เลยนะครับมีปัญหาอะไรกลับมาหาผมนะครับ รถนะถ้าทดสอบใช้งานหนักๆนะครับ มันต้องแสดงอาการแล้วนะครับถ้ารถมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นเกียร์หรือระบบไฟก็ตามนะครับเราดูแลให้นะครับรถคัดเกรด A ทุกคันนะครับไม่เอารถสภาพโทรมๆมาทำให้ดีนะครับเราเน้นรถที่เข้ามาสภาพเครื่องพร้อมเกียร์พร้อมนะครับสภาพสมบูรณ์แบบนะสมบูรณ์แบบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องลีฟรถมือสองนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ